พริกเผาคือขวดนี้ ขวดเล็ก 410 ค่ะ นี่ค่ะ ถุงละ 400 เยน ที่ตอนนี้ก็ 100 อะ <laughs> 100 ซื้อมาสองอัน นี่นะคะ 800 ค่ะ นี่ 800 บริโมเลยค่ะ 800 กระชาย กระชาย 450 นี่คือกระชาย 450 ซื้อมาสองอันประมาณนี้นะคะ 20 บาทบ้านเขาบอกนี้จ้า ปลาร้า ปลาร้า 750 นะคะ ปลาร้า 750 บ้านเราก็เท่าไหร่ไม่รู้นะ 80 85 ใช่ไหม ตามห้าง นี่ก็ 200 กว่าบาทนะคะ <laughs> อยู่ต่างประเทศเงินเก็บไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าเอาเงินไปซื้อปลาร้ากับเครื่องปรุงพวกนี้หมด <laughs> อยากกินก็ต้องทนค่ะ ยอมค่ะ ยอมค่ะ สวัสดีค่ะ